กรรชัยตกใจ หมวยอาการออก-ตรวจพบเชื้อโควิดกลางรายการ ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ยังคงเป็นที่จับตามองสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ แม้จะอยู่ในช่วงปลายโควิดแล้ว โดยมีการให้ถอดแมสได้บ้างแล้ว แต่ก็ยังต้องดูแลตัวเองกันเหมือนเดิม ล่าสุดทางด้านพิธีกรรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ หมวยอริสรา ก็ได้ตรวจพบเชื้อโควิด -19 21 มิถุนายน 65 มีการจัดรายการปกติระหว่างที่หมวยกับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย แต่ก็มีบางช่วงบางตอน หลังจากอ่านข่าวไประยะหนึ่ง หนุ่มกรรชัยแจ้งกลางรายการว่ามีเหตุต้องแจ้งนิดนึงนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังดำเนินรายการอ่านข่าว เที่ยงวันทันเหตุการณ์อยู่ คุณหมวยเองมีอาการระคายคอ พักเบรกเมื่อกี้ตรวจ ATK ขึ้น 2 ขีดนะครับ ตอนนี้คุณหมวยติดโควิดนะครับ คุณหมวยก็ต้องไปรักษาตัวทันที เป็นเหตุการณ์ตอนนี้ขึ้นเดี๋ยวนี้เลย ผมก็ตกใจเหมือนกัน รอลุ้นนะ อีก 2 วันว่าผมจะติดหรือเปล่า ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ